大家好สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องขีดเขียนนะคะ วันนี้เราก็มาตวนหวีกันนะคะ มาฝึกเขียนประโยค เออมาฝึกเขียนวลี วลีนะคะ เพื่อที่จะทำให้เรานะคะเห็นศัพท์กันมากขึ้นเนาะ วันนี้เราจะมาตวนหวีตัวนี้ โย นะคะโย โยแปลว่ามีใช่ไหมคะ เขียนไม่ยากนะ <coughs> ขีดหึงนะคะ เพีย ไหมคะ มันชัดไหมคะเนี่ย น่าจะชัดแต่ว่า หมึกหมึกของปากกาน่าจะเยอะ มันสะท้อนแสงนะคะ นี่ อยู่ นะคะ ทีนี้มาดู อยู่อะไรบ้างนะคะ ก็มาชวนเพื่อนๆเขียนนะคะคำแรกนะคะ อี อยู่ง่ายๆเลยนะคะ 有人有人ก็แปลตรงตัวเลยนะคะ ตัวเนี้ย ก็เป็นตวนอุยนะ เป็นวลี 有人เขียนไม่ยากนะคะตัวนี้ ก็มีคน ใช่ไหมคะ มีคน อยู่เหรินใจมีคนอยู่ ใช่ไหมคะอยู่เหรินใจ เติมใจเข้าไปอีกตัวหนึ่งเนี้ย ก็จะเพิ่มเขาเรียกนะคะ <coughs> ก็จะเพิ่มคำศัพท์ขึ้นมา อยู่เหรินใจตัวนี้ พยายามนึกนึกคำศัพท์ที่มันสามารถเอามาต่ออะไรเงี้ยค่ะ เอามาต่ออยู่เหริน นะคะ ทีนี้มา อันนี้ถามว่ามีคนนะคะ อันที่สองเนี่ย เออ 没有人นะคะ 没有人ก็ไม่ยากนะคะคำนี้ ก็ไม่มีคนนั่นเอง <coughs> อันนี้บอกมีข้างล่างก็บอกไม่มี มันก็没有人没有人今天没有人来工作ใช่ไหมคะ来上班หรือ来学校อะไรเงี้ย今天没有人来学校เราก็จะแต่งเราก็จะสามารถเอาไปเขียนประโยคได้นะคะ เมื่อเรารู้กลุ่มคำตัวเนี้ยวลีตัวเนี้ย เราก็เติมเป็นจินเทียนหรืออะไรก็ได้ จัวเทียนนะคะโฮเทียน หมิงเทียนอะไรอย่างเงี้ย ก็เอามาเติม บอกว่าวันนี้ไม่มีคนมาทำอะไร อย่างเงี้ยค่ะ เนาะ <coughs> ก็ค่อย ค่อยๆคิดต่อยอดนะคะ คิดคิดคิดต่อยอดไปเรื่อยๆ มันก็จะได้คำศัพท์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ แต่เนี้ยมาชวนเขียนไปด้วยกันนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนชอบเขียนอักษรจีนเนาะ ถึงมีช่องขีดเขียนนะคะ แต่การจะเขียนอย่างเดียวก็กลัวเพื่อนเบื่อเนาะ เพราะว่าบางคนก็เอ่อบอกว่าไม่เขียนแล้วไม่ไม่บอกความหมายไม่มีความอะไรนะคะ ไม่บอกคำอ่านอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยก็เลยเติมขึ้นเข้ามาให้นะคะ เพราะว่าจริงๆอะไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยจะเก่งเท่าไหร่นะคะ ก็ไม่มีคนอันนี้ไม่มีคน พยายามหาคำง่ายๆนะคะ มามามาแชร์กับเพื่อนๆนะคะ ถ้ายากๆเลยอย่างเงี้ย ก็กลัวว่าจะผิดเนาะ เพราะว่าเราไม่ใช่ครูนะ เราไม่ได้ถูกสอนมาให้สอนคน <laughs> ใช้คำว่าอย่างนี้นะ ไม่รู้จะใช้ได้ไหมเนาะ ไม่ได้ถูกสอนมาแล้วกันนะคะ ให้เป็นครูอะ อันนี้ โยอะไรคะ โยเตี้ยน เรามาดูว่ามันจะแปลว่าอะไรมั่ง โยเตี้ยนนะ <coughs> อันนี้ถ้าถ้าให้แปลแบบเอาเข้าเข้าใจตามบริบทมันเลยนะคะ อยู่เตี้ยน เตี้ยนตัวนี้มันแปลว่าไฟฟ้า ถ้าถ้าเกิดว่าให้แปลในทีนี้เราจะแปลว่ามีแบตแล้วกันเนาะ มีไฟอะไรเงี้ย มีไฟฟ้าหรือมีแบตเงี้ย มีแบตเตอรี่อย่างเงี้ย คือมันใช้กับโทรศัพท์มือถือได้เนาะ没有电没有电ล่ะ没有没有电了เนาะ อันนี้ก็คือแบบมีไฟฟ้าอย่างเงี้ยก็ได้ เพราะเตียนตัวนี้มันแปลว่าไฟฟ้านะคะ <coughs> ก็ได้คำศัพท์แล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เราบอกว่ามีมีแบตแล้วเราก็บอกว่าไม่มีแบตไง ก็เติมเหมยอยู่เตี้ยนเข้าไปก็ได้ ก็ได้อีกหนึ่งคำนะคะ ชื่อ ชื่อ เลขสี่นะคะ ก็เติมเหมยข้างหน้า ก็เป็นวลีแล้วนะคะ 我的手机没电了 เงี้ย ก็บอกว่าโทรศัพท์ฉันไม่มีแบตแล้ว แบตหมดแล้วเงี้ยค่ะ เหมยเตี้ยนเหรอ เนาะ หรือเหมยโหยเตี้ยนเนาะ เอาใหม่เอาใหม่ มันต้องมีโยสิ เหมยเตี้ยนเหรอ มันความหมายเดียวกันนะ เหมยโหยเตี้ยน พอพูดแล้วก็เขียนนะคะเพื่อนๆ ขออภัย <coughs> คือเราจะเน้นตัวอีที่มีโยเนาะ เหมยโหยเตี้ยนนะ เนี่ยพอพูดแล้วก็เขียนเลยเมื่อกี้ ชวนให้เพื่อนสับสนด้วยนะคะ มันก็คือไม่มี ไม่มีแบตนั่นแหละ ไม่มีไฟแล้วนะคะ ทีเนี้ย เอาเมื่อกี้เขียนคำนี้ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเห็นหรือเปล่านะคะ เขียนอีกทีแล้วกันเนาะ เหมยโหยเตี้ยน เนี่ย ก็แปลว่าไม่มีแบตนะคะ เตียน ไม่มีแบต ไม่มีไฟ ไม่มีไฟฟ้านะคะ มันก็ได้นะคะ ก็อยู่ที่ว่าเราพูดถึงอะไรวันนี้ เราพูดถึงเรื่องปิดไฟแล้วก็หมายถึงไฟฟ้าแหละ แต่ถ้าเกิดว่าพูดถึงโทรศัพท์ก็แบตโทรศัพท์หมด เนี่ยค่ะ ทีนี้ อู่นะคะ คำต่อไปเนาะ อู่ นี่เขียนผิดก็เลยทำให้เพื่อนเสียเวลาตรงนี้ไปด้วยเนาะ ก็ถือว่าไม่เสียเวลาแล้วกันนะคะ ถือว่าเราได้คำศัพท์เพิ่มเนาะ 我的手机没电了 ก็เติมเป็นประโยคได้นะคะ นี้ อู่ นะเลขห้านะคะ นี่ เลขห้า อยู่อะไรมั่ง อยู่ ฟ่านกวนนะคะ อยู่ฟ่านกวน ตัวเนี้ยจะจะไม่ค่อยแม่นเสียงนะ คือไม่แน่ใจว่าฟ่านกวนหรือฟ่านกวน ขอดูนิดนึงนะคะ คือเห็นแล้วมันก็แบบ มันแค่จำได้อะ มันคือฟ่านกวนนะ ฟ่านกวนแปลว่าร้านอาหารนะคะ ก็อยู่นะ เพราะวันนี้เราวลีเราคืออยู่ เดี๋ยวจะลืมอีก ฟ่านกวนนะคะ ฟ่านก็คือชื่อฟ่านนั่นแหละ ฟ่านเดียวกัน กินข้าวนะ ทีนี้กวนนะคะ กวนมันเขียนอย่างนี้คล้ายๆกันนะ จะมีสือจื้อผางนะคะ ตัวนี้คือสือจื้อผางนะ ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้น่าจะสือจื้อผาง มันจะสื่อถึงเรื่องของอาหารนะ ถ้ามีตัวนี้อยู่ข้างหน้านะคะ เรื่องของการกิน กวน ลำดับการเขียนกวนเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขียนถูกไหมนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะหา จะมาเขียนให้ดูเป็นตัวอย่างนะ เดี๋ยววันนี้จะ จะใช้เวลามากเกินไปนะคะ โยนะคะ โยฟ่านกวนนะ ตัวนี้นะคะ ก็มีร้านอาหารนะคะเนี่ยลายมือภาษาไทยก็จะเขียนไปเรื่อยเปื่อยนะเพื่อนๆ เริ่มเมื่อยก็จะเขียนไม่สวยแล้วนะคะ ทีนี้มาดูเลี้ยวนะคะเลี้ยวเลขหกนะคะคำที่หกคือ หมีโหยฟ่านกวนนะคะ เขียนบ่อยๆเลยนะคะ เพื่อนๆจะได้จำได้นะหมีโหยฟ่านกวนนะคะเดี๋ยวเขียนกวนอีกทีนะ คิดว่ามันน่าจะเป็นแบบนี้นะ ขีดตรงนี้ก่อน ขีดสู้ลงมา เขียนมันก็เขียนง่ายดีนะคะ ฟ่านกวน ก็คือไม่มีร้านอาหารนะ เจ้อฟูจินเหมยโยฟ่านกวนนะคะ คือแถวนี้ เจ้อฟูจินนะคะ แถวนี้ไม่มีร้านอาหาร เราก็มาเติมคำข้างหน้าเนี่ย เราจะแต่งประโยคอะไรเงี้ยค่ะ เราก็มาเติมคำข้างหน้า เหมยโยนะคะ ฟ่านกวน กวนเสียงสาม นี่ชอบลืมนะคะเพื่อนๆ ชอบลืมว่าเป็นเสียงสาม บางทีก็ฟ่านกวนเปล่าวะ ฟ่านกวนแหละ ฟ่านกวน คือได้ข้างหน้าก็ลืมข้างหลังไปเรื่อยๆนะคะ แต่มาทำคลิปเขียนให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็เป็นการทวนคำศัพท์เหมือนกันนะคะ ก็ดี ดีไปอีกแบบหนึ่งนะ ไม่มีร้านอาหาร ไม่มีร้านอาหารนะคะ อันนี้ชี ถึง โยที่เจ็ดแล้วนะคะ วันนี้ โยที่เจ็ดแล้ว โยอะไรดี โยจงเหวินชู นะคะ โยจงเหวินชู นี่ก็เป็นวลีนะ เนี่ย มันก็ยาวๆขึ้นเรื่อยๆนะเพื่อนๆ จงเหวิน เขียนจงไม่เคยสวยสักทีนะ ไม่รู้เป็นอะไร นะแล้วก็ชู ก็มีหนังสือภาษาจีน ใช่ไหมคะ อันนี้แปลไม่ยากเลย มีหนังสือภาษาจีน หรือ หรืออาจจะยากก็ได้นะคะ ไม่แน่ใจ สำหรับคนที่เรียนใหม่ๆยากอยู่แล้วเนาะ อะไรก็ยากหมดแหละ อยู่จงเหวินชู ตัวนี้นะคะ ก็คือมีหนังสือเนาะ มีหนังสือภาษาจีน ทีนี้เราสามารถเปลี่ยนอะไรได้บ้างคะ ห้วน ห้วนตัวนี้ คือห้วนแปลว่าเปลี่ยนเนาะ ห้วนแปลว่าเปลี่ยน มันสามารถเปลี่ยนเป็นหนังสืออะไรก็ได้ภาษาอื่นอะ อ่ะ ก็คือ ยืด ยืด รื่ออี รื่ออี นะคะ ไทหวี ก็คือภาษา ภาษาไทยใช่ไหมคะ ไทหวี รื่ออี รื่ออี ก็ตัวนี้อ่ะ มันสามารถเปลี่ยนได้นะ ภาษาญี่ปุ่นใช่ไหมคะ ภาษาไทยเราล่ะ ไทย เนี่ย ไทหวี นะคะ มันสามารถเปลี่ยนได้นะคะ โยไทหวีชู ก็คือมีหนังสือภาษาไทยนะคะ แล้วก็ได้คำศัพท์เพิ่มนะคะ มาดูคำต่อไป ลำดับที่แปด ปานะคะ ปา แปด <coughs> ตัวเลขนี้ไม่เขียนพินินแล้วเนาะ เพื่อนๆน่าจะรู้แล้ว มันเป็น มันเป็นแบบ โอ้ย เขียนไม่สวยเลย มันเป็นแบบ อะไรนะ เป็นคำศัพท์เบสิกเลยที่เราจะเริ่มเรียนกันนับเลขนะคะ โย อะไรคะ โยไทไทล่ะ โยไทไทล่ะ คุณผู้ชายที่ดูคลิปอยู่ในนี้นะคะ 你有太太了吗นะคะ ก็太太ตัวนี้แปลว่าภรรยานะคะ 太太เหรอ อันนี้เขาก็บอกเขามีเมียแล้วนะ เขามีภรรยาแล้ว ขอโทษใช้คำว่าเมีย ชินนะคะ อยู่ไทไทเหรอ ก็คือมีภรรยาแล้วนะ ไทไทตัวเนี้ย ไทตัว ไทตัวนี้ไม่ต้องเติมเสียงนะ เหรอ ก็คือมีภรรยาแล้วนะคะ คือคนจีนเขาจะเรียก เอ่อ ภรรยาว่าไทไทนะคะ ไทไทเลย มีภรรยาแล้ว ก็คือถ้าสมมติว่ามีภรรยาเนี่ย แล้วนามสกุล นามสกุลของ ของคุณผู้ชายคือนามสกุลจางใช่ไหมคะ หรือหลี่อย่างเงี้ย หลี่ไทไทก็คือภรรยาของคุณหลี่นะ หลี่ไทไทตัวเนี้ย ก็จะเขียนแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ ก็จะได้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้คือภรรยาของคุณหลี่นะ หลี่ไทไทเขาจะเรียกกันอย่างนี้นะ เอานามสกุลของสามีมาเติมคำว่าไทไทนะคะ แล้วก็ต่อต่อไปนะคะ เจียวคือเก้าเนาะ เจียว โยคำที่เก้าคืออะไร โยชูข้านนะคะ โยชูข้าน อันนี้ก็ไม่ยากนะ เขียนโยให้สวยๆสักตัวหนึ่ง <laughs> โยชูนะคะ ชูอีกแล้ว ก็มีหนังสือ มีหนังสืออะไร มีหนังสืออ่านนะคะ มีหนังสือขั้น ตัวนี้ ข้างในนี้เป็น ข้างในนี้สองขีดนะ โยชูข้านนะคะ มีหนังสืออ่านก็มีเพื่อนๆนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ อยากจะให้เขียน คำศัพท์ที่เป็น เอส เอส เค นะคะ เอช เอส เค คือก็อยากจะเขียนให้ดูนะคะ แต่ว่าตอนนี้ปัญหาคือไม่มีชุดคำศัพท์ที่ว่าจะมาเขียนเลยนะคะ มีแต่คำตอนนี้มีแต่คำศัพท์เบสิกนะคะ ต้องขออภัยเดี๋ยวไปตามหาคำศัพท์แล้วจะมาเขียนให้ดูนะคะ คิดว่าน่าจะเป็นชุดคำศัพท์ที่มันยากขึ้นนะคะ ก็ก็เดี๋ยวจะไปตามล่าหาชุดคำศัพท์ตัวนั้นมาเขียนให้เพื่อนๆดูนะคะ ขอบคุณที่มาคอมเมนต์นะคะ ก็เราก็จะได้มีเขาเรียกอะไรนะคะ มีความรู้เพิ่มขึ้น เพราะว่าเพื่อนๆก็มาแชร์ว่าอยากจะรู้อะไรเงี้ย เราก็ไปตามล่ามา มาเขียนให้เพื่อนๆดูนะ เพราะว่าเราเน้นเขียนนะ เราไม่ชอบอย่างอื่นเท่าไหร่ เราก็ชอบเขียน เราก็จะเขียน ทีนี้มันคือโยฟ่านชื่อนะคะ คำที่สิบแล้ว น่าจะเป็นคำสุดท้ายของวันนี้เนาะ สิบคำกำลังดีนะคะเพื่อนๆ ก็ไม่อยากให้เกิน ยี่สิบ นะ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะ ต่อ ต่อคลิปนะคะ ชื่อตัวนี้เหมือนไม้กางเขนเลยอะ เขียนไม่ เขียนไม่ดีเลยเพื่อน เดี๋ยวเขียนใหม่นะ เขียนใหม่อีกแล้ว ชื่อตัวเนี้ย มันจะเขียนง่ายแต่ก็เขียนยาก ให้สวยยากนะ มันสั้นไปนะ นี่ก็ยาวไปอีก นี่ สือ เหมือนคำว่าจงนะคะ เขียนไม่เคยสวยสักที อันนี้นอกเรื่องอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็มาแชร์เรื่องเขียนนี่แหละ เนี่ย จง ชู่แบบเจินนะคะ แบบปลายเข็มเนาะ แหลมๆ ยาวไปนะคะ ยาวมากไม่เอา โอ้ เพื่อนๆอย่าจำนะ อันนี้ไม่ดี เนี่ย จงสวยยังไม่รู้อะ อ่ะ มาถึงโยเราดีกว่า โยสุดท้ายแล้วนะคะ จะได้ไม่เกิน ยี่สิบห้า นาทีเนาะ คลิปนี้ เมื่อกี้บอกว่าโย โยชูค่าเนาะ โยฟ่านชื่อ มีอะไรอะ มีของกินอะ มีอาหารกินอะ ถ้าไม่มีล่ะก็เติมเหมยข้างหน้า เหมยโยนะคะ ชื่อนะคะ มีโขชื่อผาง อันนี้เคยพูดไปในคลิปก่อนๆนะคะ ถ้ามีตัวโขชื่อผาชื่อผางปรากฏอยู่เนี่ย มันจะเป็นลักษณะของการที่สื่อถึงปากเนาะ เพราะว่าโขตัวนี้มันคือปาก ใช้ปากทำอะไรบ้างนะคะ กินพูด ชุยอย่างเงี้ย ชุย คำว่าชุยที่เป่าลมอะค่ะ ชุย ก็ใช้ปากเหมือนกันเนาะ ก็เป็น เป็นเทคนิคการจำนะคะ อันนี้คำสุดท้ายแล้ว โยฟ่านชือ ก็คือมีอาหารกินนะคะ เอ้า ขออภัย โยฟ่านชือ หรือมีกับข้าวอย่างเงี้ยค่ะ มีอาหารกิน หรือจะเปลี่ยนเป็นใช่ก็ได้นะคะ ตรงนี้ ใช่ ใช่ที่แปลว่าผักอะ หรือเป็นสุยกัวก็ได้นะคะ เป็นผลไม้ เนี่ยเราสามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้ ชื่อเป็นกริยาเนาะ 有饭吃 มีอาหารกินนะ นี่เอาละค่ะ คลิปนี้นะคะก็ มาแชร์เรื่องของ วลีที่เกี่ยวกับโย หลายแบบเลยนะคะ ทั้งเขียนผิดเขียนถูกนะคะเพื่อนๆ ก็ขออภัยอีกแล้ว นะมาแชร์กันนะคะ เป็นไงคะตวนหวีวันนี้ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ กดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ อันนี้ที่บอกเพื่อนๆเนี่ย กดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ย เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ จะมาเขียนให้ดูนะคะว่ากดไลค์กดแชร์ นะคะ เนี่ยภาษาจีนนะคะ เขียนยังไงนะคะ กด subscribe นะคะ ติดตามเนี่ย เขียนยังไงมันมีคำด้วยนะคะ ก็คือมันก็มีทุกคำศัพท์แหละ แต่ว่าจะเอามาเขียนให้เพื่อนๆดูนะคะ นอกจากพูดแล้วก็จะเขียนให้ดูด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะคะ你们加油加油再见。